วันนี้จะพาท่านมาดูวิธีการสร้างการ์ตูนสั้นด้วยแอป plotagon กันนะครับ พอดีได้อบรมเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนออนไลน์เนาะเขาเอาแอปนี้มาสอนเพื่อใช้เป็นสื่อในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์นะครับ ดังนั้นวันนี้ก็เลยนำมาสาธิตเพื่อให้หลายท่านได้นำไปทดสอบกันดูก็แล้วกันนะครับ หรืออาจจะเป็นทำเป็นคู่มือเนาะนะครับ แอปนะครับเราจะต้องทำการลงแอปตัวนี้ก่อนนะครับ แอปหน้าตาเป็นแบบนี้ เนี่ย plotagon โดยท่านเข้าไปที่ Play Store นะครับ ไปที่ Play Store เลย แล้วพิมพ์คำว่า plotagon ลงไปนะครับ เนี่ยแอปจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ของท่านยังไม่โหลดมันจะบอกว่าติดตั้งนะครับ อันนี้ผมติดตั้งแล้วนะครับ ดังนั้นผมจะสามารถกดเปิดได้เลย ก็ทำการกดเปิดครับ พอกดเปิดแอปขึ้นมาเนี่ย ตอนเปิดครั้งแรกมันจะนานนะ อันนี้ผมเปิดไว้แล้วนะครับ มันก็เลยเด้งมาหน้าแรกเลย หน้าแรกเป็นหน้าแบบนี้นะครับ ไม่มีอะไร มีแค่คำว่า create video นะครับ เนี่ย create video ก็ให้ท่านกดตรงนี้เลยนะครับ การ create video คือการสร้างการ์ตูนนะครับ การสร้าง ทีนี้อันนี้คือตัวอย่างห้องที่เขาให้เราดูนะครับ ถ้าเราไม่อยากได้ห้องแบบนี้หรือฉากแบบนี้ อันนี้คือฉากนะครับ เราสามารถเลือกฉากใหม่ได้นะครับ ก็ลองคลิกคำว่าตัวนี้ก่อนนะครับ ตัวแรกนะช่องแรกเนี่ยครับ มันจะมีฉากให้เราเลือกเห็นไหมเนี่ยครับ ให้ท่านติ๊กตัวนี้นะครับ นะครับ อันนี้น่าจะเป็นห้อง coffee แหละ coffee คือห้องกาแฟนะ แต่เราจะเป็นเลือกห้องใหม่คือ เราลองจะเอาห้องที่เราสามารถใช้ได้คือห้องที่มีลักษณะเป็นรูปลูกศรชี้ลงแบบนี้คือโหลดได้ฟรีนะครับ แต่ถ้าเป็นตะกร้าเช่นตัวนี้เนี่ยตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นเสียเงินนะ เราก็เลือกเอานะครับ ตัวไหนที่เราเคยโหลดแล้วมันจะไม่มีลูกศรก็คือสามารถเลือกได้เลย เช่นห้อง Bird Room เนี่ยนะครับ อันนี้ผมเคยโหลดแล้วนะครับ นะครับ หรืออีกห้องนี้เห็นไหมที่ผมเคยโหลด แต่ห้องไหนยังไม่เคยโหลดนะครับ มันจะขึ้นลูกศรไว้แล้วค่อยไปโหลดเอา การโหลดก็ใช้เวลานิดนึงนะครับ ผมจะเลือกเอาห้องตัวนี้ก็แล้วกันนะครับ Bird Room ตัวนี้เนี่ยตัวนี้อ่ะเดี๋ยวแปรงหายไปไหนโอเคตัวนี้นะครับเนี่ยตัวนี้ กดเข้าไปเลยครับป้าบเข้าไป พอกดเข้ามาห้องนั้นก็จะกลายเป็นฉากของเรานะครับ ต่อมาเราจะมาทำการสร้างการ์ตูนประจำตัวเราครับ ประจำตัวก็คือการ์ตูนประจำตัวเรา เราจะทำการสร้างโดยการกดคำว่า no action ตัวนี้นะครับ กดเข้าไป พอกดเข้ามานะครับ จะมีการ์ตูนเนี่ยเรียงเต็มเลย เราสามารถซื้อเอาเลยก็ได้นะ ถ้าท่านไม่อยากสร้างเองนะครับ ก็กดซื้อเนี่ยจะไม่ให้ซื้อเห็นไหม แต่เราสามารถสร้างเองได้นะครับ แบบฟรีๆ โดยกดตรงไหนกดคำว่า create นะครับ ตัวนี้create คือกดรูปคนแล้วก็มีเครื่องหมายบวกตัวเนี้ยกดเข้าไปเลยนะครับ กดเข้าไปปั๊บ พอกดเข้ามาทีนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างนะ ตัวอย่างที่เขาให้เราดูนะครับ วิธีการก็คือ1เราจะทำการสร้างหน้าก่อนนะครับ เหมือนกับเราวาดรูปเลยกดเข้าไปที่รูปคนตัวนี้นะครับ เนี่ยหน้าเห็นไหม เราอยากเป็นคนผิวอะไรหน้าแบบไหนนะครับ เลือกเอา มันจะดาวน์โหลดนะครับ ดังนั้นในการทำตัวนี้จะต้องมีอินเทอร์เน็ตนะครับ จะต้องมีอินเทอร์เน็ตเนี่ย ผมจะทำการดาวน์โหลด โอเค เนี่ย สมมติว่าผมได้หน้าแบบนี้ พอได้หน้าแบบนี้เสร็จปุ๊บ ไม่ชอบเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ก็เลือกเอาครับ อยากได้หน้าแบบอื่น อยากได้หน้ากลมๆขึ้นมาอีกก็ได้ แล้วแต่ นะครับ โอเค ผมเอาหน้านี้ก็แล้วกันนะครับ ไม่มันจะโหลดช้า จากนั้นไปที่ผมครับ ทรงผมเนี่ย ผมจะมีให้เลือก นะครับ ถ้าเป็นฟรีก็คือมันจะไม่มีรูปตะกร้านะ ถ้าเสียเงินจะมีรูปตะกร้าแบบนี้ เราก็เลือกเอานะครับสมมติผมเอานี้ พอดีผมโหลดไปแล้วนะครับ มันก็เลยติ๊กเอาเลย แต่ของท่านเนี่ยมันอาจจะโหลดนิดนึงนะครับ ต้องใช้เวลา ผมจะเอาทรงไหนดี ทรงนี้ ทรงนี้เอาทรงนี้ก็แล้วกัน การ์ตูนเราตรงนี้นะครับ การ์ตูนเราตรงเนี้ย เราลองเอาวางนิ้วนะครับ หมุนซ้ายหมุนขวาดูนะ เดี๋ยวผมจะลองหมุนให้ดูนะครับ ป๊าบเนี่ยเห็นไหม วางนิ้วที่หน้าจอแล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวาเนาะ พอดีผมบันทึกหน้าจอท่านจะไม่เห็นนิ้วผมนะครับ เนี่ยท่านหมุนดูซ้ายขวาได้นะครับ สมมติว่า ทรงผมตัวนี้ชอบแล้วนะครับ จากนั้นไปที่หนวดครับ ไปที่หนวด ท่านอยากได้หนวดไหมอยากได้หนวดก็ใส่หนวดเข้าไปเห็นไหมครับ เนี่ยจะมีหนวด ทีนี้ อันนี้คือหนวดที่เราสามารถเลือกได้นะครับ พวกนี้พวกฟรีเนี่ยต่างๆเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้เปลี่ยนสีได้ด้วยนะ อยากได้สีหนวดนะครับ ด้านล่างเห็นไหม นะครับ สีหนวด อยากได้สีอะไรหนวดสีออกทองๆนะครับ หนวดสีน้ำตาล สีแดงเนี่ยนะครับ โอเคนะครับ ใครชอบมาตรฐานก็สีดำก็แล้วกัน นะครับ ฝรั่งหน่อยก็อาจจะสีทอง สีน้ำตาล เนี่ยโอเค สีนี้ก็แล้วกัน ต่อมาครับ พอเลือกหนวดเสร็จเราจะไปที่ดวงตาครับ ดวงตาคือขอบตานะเขาจะมีตาให้เลือกนะครับ โอเค กดเข้าที่ตาครับ นี่มีลูกตาให้ดูให้เลือกด้วย ใครชอบลูกตาสีอะไรก็เลือกเอาครับเนี่ย สีทอง สีเขียว สีดำ สีแดงอะไรก็ว่าไป อันนี้ตาสีแดงใช่ไหม ดูที่ลูกตาครับ ลูกตาเปลี่ยนสีละนะครับ ใครชอบสีดำก็แล้วแต่ผมลองเอาสีแดงแล้วกัน เสร็จแล้วนะครับ ขอบตาเขียนตาหน่อยนะครับ นี่ ก็ลองติ๊กดูครับ สไตล์เราอันไหน นะครับ เนี่ย ใครชอบขอบตาดำนะครับ เนี่ย ใครชอบตาปีศาจ ตา นักร้องอะไรก็ว่าไปนะครับ เนี่ย โอเค ใครชอบ อันนี้ตาหมีนะ ตาไม่ได้นอน นะครับ โอ้ แบบนี้ก็มีนะครับ เยอะเลย นะ ก็ลองเลื่อนดูนะครับ ชอบอันไหนก็เลือกเอานะครับ เอาแบบพื้นๆกันแล้วกันนะ ตาอันไหนดี เอาแบบนี้ก็แล้วกัน เอาแบบนี้โอเค หลังจากได้ขอบตาเสร็จเรียบร้อยมาดูคิ้วครับต่อนี่คิ้วนะครับคิ้วนี้อันนี้ขอบตาอันนี้คิ้วนะครับอันนี้ปากนะ ก็เลือกเอาครับชอบคิ้วแบบไหน ใครชอบเขียนคิ้วก็ลองทำดิมันหน้าตาเหมือนเราไหม นะครับสีมันไม่ได้ก็ เปลี่ยนสีนะครับเปลี่ยนสีได้นะครับเปลี่ยนสีได้ เปลี่ยนสี รู้สึกว่าคิ้วจะเป็นสีบังคับหรือเปล่านี่มีสีให้เลือกไหม สีไม่มีให้เลือกนะครับ มันน่าจะดึงกับโทนสีผมมานะครับ โอเค จากนั้นปากครับปากอยากได้ปากสีอะไรโอเคนะครับ สามารถเลือกได้ปากสีดำสีแดง โอเค ประมาณนี้นะครับ ต่อมาแว่นตาครับแว่นตาอยากใส่แว่นตาก็เลือกเอาครับอันนี้ผมแค่เลือกเป็นตัวอย่างนะเนี่ยครับ แว่นตาท่านอยากได้แว่นตาอันไหนก็เลือกเอาแว่นตาสีแดง ได้แว่นตาเสร็จปุ๊บ อยากได้แว่นสีอะไรล่ะสีดำเนี่ยสีขาวทั้งข้างล่างมีให้สีให้เลือกเห็นไหมเนี่ยครับข้างล่าง เนี่ยครับ มีสีให้เราเลือก นะครับ แว่นอันนี้อยากได้สีเหลืองเนี่ยครับมีไหมเห็นไหม ต่อไปเราจะไปดูเสื้อครับเราอยากเปลี่ยนเสื้อนี่เสื้อตรงนี้นะครับกดเข้าไป ลองเลือกเสื้อครับตัวที่มีตะกร้าคือเสียเงินนะ เราจะเอาเสื้อแนวไหนดี ลองเลื่อนขึ้นครับอยากผูกไทไหมนะครับเป็นนัก ใครอยากเป็นพนักงานก็เลือกเอานะครับใครอยากเป็นลูกจ้างประจำอะไรก็ว่าไปนะครับเนี่ย เสื้อนี้ เนี่ยครับ มีเสื้อให้เลือก ตัวนี้มันจะต้องโหลดนะครับทุกตัวที่เราเลือกจะต้องโหลดนะถ้าเราไม่เคยโหลดไว้นะครับแต่ถ้าอันไหนถ้าโหลดไว้แล้วมันจะติ๊กเอาได้เลย นะครับเนี่ยมีให้เลือก เยอะเลยนะครับลองเลือกดู ลองเอาเสื้อแขนยาวตัวนี้ โอเค นะครับ ต่อมากางเกงครับกางเกง อยากได้กางเกงแบบไหนลองอันนี้ครับอันนี้มันเลือกไว้แล้วนี่หมุนได้นะครับ เอาวางมือวางที่หน้าจอแล้วก็เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาดูการ์ตูนก็จะหมุนหมุนดูไปมาได้ โอเค คลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับก็ดูเป็นแนวทาง ดูยีนตัวนี้โอเค ตัวนี้ครับต่อมาได้กางเกงแล้วไปที่รองเท้าครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนกางเกงหน่อย เอาตัวนี้ละดิ รองเท้าอยากได้รองเท้าใหม่ก็เลือกเอาครับ รองเท้ารองเท้ามีเยอะอยู่นะครับรองเท้าก็มีเยอะอยู่Converse ก็แล้วกันนะครับดำโอเค ต่อมา น่าจะประมาณนี้นะครับ อันนี้พวกตัวหนังสือประกอบนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้หลังจากเราทำตรงนี้เสร็จเรียบร้อยให้เรากดตรงนี้ย้อนกลับนะครับ กดย้อนกลับ นะครับ กดย้อนกลับป้าบเข้าไป กดย้อนกลับ มันจะทำการเซฟการ์ตูนให้นะครับ มันกำลังโหลดนะครับ เนี่ยเห็นไหมการ์ตูนโผล่มาเรียบร้อยแล้ว นะครับ เนี่ยการ์ตูนที่เราสร้างเมื่อสักครู่นี้ นะครับ หลังจากเราสร้างตัวนี้เสร็จ อันนี้ผมสร้างไว้หลายตัวนะ อันนี้ตัวที่เราสร้างเมื่อสักครู่นี้ ก่อนหน้านี้นะครับ ก่อนหน้านี้อีก แล้วก็หน้านี้อีกนะครับ จะเห็นว่ามันมีชื่อเห็นไหมครับ มันมีชื่อ เนี่ย มีชื่อ ถามว่าเราอยากเปลี่ยนชื่อได้ไหม เปลี่ยนได้ครับ กดตรงไหนให้กดจุด3จุดบริเวณจุดนี้นะครับ แต่ถ้ากดบริเวณ ดินสอเนี่ยจะเป็นการปรับแต่งรูปภาพใหม่ นะครับ กดที่จุด3จุด มันจะมีคำว่า rename ครับ rename คือตัวนี้นะ ครับ rename กด rename ครับ มันจะให้เราเปลี่ยนชื่อทีนี้ เปลี่ยนชื่ออาจจะเปลี่ยนเป็น Manny นะครับ โอเค นะครับ จากนั้นกดโอเคครับ เนี่ย ชื่อตัวนี้ก็จะถูกเปลี่ยน นะครับ โอเค หลังจากเราเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ มันจะเด้งกลับมาหน้านี้ นะครับ มันจะเด้งกลับมาหน้านี้ เราจะเห็นว่าตัวนี้คือ Bird Room นะครับ คือห้องนะครับ ส่วนจอห์นคือคนที่เราสร้างนะครับ อันนี้ผมเลือกจอห์นมานะครับ หรือถ้าอยากเลือกอย่างอื่นก็ได้นะ อันที่เราสร้างไว้นะครับ ผมอยากเลือกอันนี้เนี่ย มันก็จะเปลี่ยนคนเห็นไหมนะครับ ขึ้นอยู่กับเราเลือก ถ้าเราเลือกสร้างไว้หลายตัวแล้วก็เปลี่ยนได้ สมมติว่าผมเอาคนนี้ โอเค จากนั้นนะครับ ให้เราลองกดตัวนี้ครับ ลองกดตัวนี้ป้าบเข้าไป นะครับ อันนี้คือลักษณะการอยู่ของการ์ตูนนะครับ ผมลองไล่เธอตูนนะ ลองเช็คตัวนี้เห็นไหมจะกลายเป็นห้อง จะกลายเป็นนั่งที่เตียงนะครับ อันที่สอง จะกลายเป็นยืนอยู่หน้าอะไรเนี่ย หน้าตู้ อันที่สามคือ มายืนอยู่แบบนี้ อันที่สี่แบบนี้ อันที่ห้าแบบนี้เห็นไหม นะครับ เราก็สามารถทำการเปลี่ยนได้ โอเคครับ หลังจากเราทำการเลือกว่าเราจะยืนอยู่จุดไหนหรือนั่งอยู่จุดไหนเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ลองกดคำว่า no actor ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปเกิดอะไรขึ้น ตัวนี้ยังเป็นการ์ตูนอยู่นะ ถ้าเรายังสลับมา แต่ว่าตัวที่เราจะทำให้การ์ตูนเกิดการพูดคุยตามเราเนี่ย ให้เรากดตัวนี้นะครับ ที่เป็นรูป เนี่ย รูปสัญลักษณ์ตัวนี้ นะครับ กดเข้าไปเลย ป้าบเข้าไป เห็นไหม พอกดเข้ามานะครับ ทีนี้ กดเข้ามาเนี่ย เวลาพูดเราจะพูดยังไง ให้ท่านกดตรงนี้นะครับ no actor ตัวนี้นะครับ ให้เลือกตัวการ์ตูนคือจอห์นเพราะว่าเราเลือกจอห์นมาตั้งแต่แรกใช่ไหมนะครับ ผมเลือกจอห์นมา เสร็จเรียบร้อยนะครับ พอผมเลือกจอห์นปุ๊บ ตัวนี้จะโผล่ขึ้นมาอีก ให้กดเลือกตัวนี้ครับ ตัวนี้คือลักษณะท่าทางของการ์ตูนครับ ว่าเราจะให้มันแบบไหน หรือ ท่าทางไม่พอใจท่าทางโมโหอะไรพวกเนี้ย นะครับ ผมจะเลือกอันนี้ท่าทาง ขอบคุณลองขอบคุณด้วย thank you นะครับแบบนี้นะครับ Thank you เนี่ยครับ thank you ทีนี้หลังจากเราทำการเลือกแบบนี้เสร็จเรียบร้อยสมมติว่าผมจะทำการเลือกช็อตนี้เป็นช็อตขอบคุณนะครับก็ให้เรากดตรงนี้ต่อนะครับกดที่รูปไมค์จากนั้นกดที่ไมค์ครับป๊าบเข้าไป เสร็จแล้วตัวไมค์จะโผล่ขึ้นมานะครับมันจะมีลองเล่นกดบันทึกแล้วก็กดยอมรับหมายถึงว่าถ้าเราอัดโอเคแล้วก็กดถูกเครื่องหมายถูกทีนี้เวลาเราจะอัดก็กดตัวนี้ครับ กดตรงกลาง กดป๊าบเข้าไป อันนี้จะลองอัดนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาเยี่ยมชมเว็บสอน ออนไลน์นะครับหรือ YouTube ช่องสอนออนไลน์เนาะ โอเคหลังจากเราทำการบันทึกเสร็จเรียบร้อยนะครับอยากลองกดเล่นดูกดตัวนี้ครับ ปั๊บ อันนี้จะลองอัดนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาเยี่ยมชมเว็บสอน ออนไลน์นะครับหรือ YouTube ช่องสอนออนไลน์เนาะ นะฮะ หลังจากเราเลือกเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เรากดตรงนี้นะครับกดที่คำว่าเครื่องหมายถูกตัวนี้ โอเคเนี่ยครับ จากนั้นนะครับ ถ้าเราอยากทำช็อตต่อไปเราก็เลือกอันนี้อีกนะครับเลือกอันนี้อีกมันก็จะต่อไปเรื่อยๆนะครับเนี่ย อันนี้อันที่1อันที่2พออันที่2ก็กด no actor เหมือนเดิมนะครับเนี่ย จากนั้นก็เลือกท่าทางใหม่นะครับ เนี่ย ถ้าเราอยากเลือกตัวไหนก็เลือกเอานะครับเลือกเอาได้ อันนี้ก็ลองเลือกดูนะครับหลังจากเลือกเสร็จปุ๊บก็ จากนั้นก็กดอัดต่อครับมันจะเป็นช็อตเป็นช็อตไปเรื่อยๆนะครับเป็นช็อตจนช็อตไปเรื่อยๆถ้าเราเลือกได้แล้วก็กดไมค์ต่อตัวนี้ เสร็จเรียบร้อยก็อัดเสียงครับอัดเสียง แบบนี้นะครับกดที่ไมค์เลย โอ้ช่องสอนออนไลน์นี่เขาสอนดีนะ เขาสอนให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการซ่อมมือถือการซ่อมโน้ตบุ๊กท่านไหนเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเนี่ย หลังจากเราอัดเสร็จก็กดตัวนี้ครับเนี่ยการ์ตูนก็ยังพูดไปกับผมนะตอนนี้ กดหยุดปั๊บเข้าไปจากนั้นก็กดเครื่องหมายถูกครับ เนี่ยตัวนี้จากนั้นก็กดถูกปั๊บ เสร็จเรียบร้อยเราจะเห็นว่ามันจะมีอยู่2ตัวนะครับ เสร็จแล้วลองกดเล่นดูครับลองกดเล่นตัวนี้นะครับลองกดเล่น ปั๊บเข้าไป โอ้ช่องสอนออนไลน์นี่เขาสอนดีนะ เขาสอนให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการซ่อมมือถือการซ่อมโน้ตบุ๊กท่านไหนเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับเนี่ย หลังจากเราอัดเสร็จก็กดตัวนี้ครับ การ์ตูนก็ยังพูดไปกับผมนะตอนนี้ กดหยุด <laughs> ถ้าท่านอยากเพิ่มก็เพิ่มไปเรื่อยๆนะครับ เพิ่มไปเรื่อยๆเป็นช็อตเป็นช็อต นะครับ เพิ่มไปเรื่อยๆเป็นช็อตเป็นช็อตไป นะครับ ลองเล่นใหม่
อันนี้จะลองอัดนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาเยี่ยมชมเว็บสอน
เห็นไหม ถ้าเราเลือกทั้งหมดนะครับตอนแรกนี่ที่ผมเล่นดูเนี่ยเลือกเฉพาะอันล่างนะแต่ตอนนี้เลือกเล่นทั้งหมดนะครับ
ออนไลน์นะครับ หรือ YouTube ช่องสอนออนไลน์เนาะ
เสร็จเรียบร้อย สมมติว่าเราพอแล้ว
โอ้ช่องสอนออนไลน์นี่เขาสอนดีนะ
เนี่ยสมมติว่าตอนนี้เราทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เรากดที่ตรงนี้นะครับป๊าบเข้าไปจะเป็นการส่งวิดีโอออกนะครับ ส่งวิดีโอออกเพื่อบันทึกลงตัวเครื่องนะครับ ก็กดเลย เนี่ยกดตัวนี้นะป๊าบเข้าไป นะครับปั๊บ เสร็จเรียบร้อยนะครับ มันจะขึ้น render วิดีโอนะครับ ก็กดป๊าบเข้าไป ทีนี้ท่านจะ export เป็นแบบไหนนะครับ ก็เลือกเอานะครับผมจะเลือกอันแรกก็แล้วกันนะครับปั๊บ จากนั้นมันก็จะทำการ export วิดีโอออกมานะครับ เนี่ยมันจะทำการบีบอัดไฟล์ก็คือมันจะทำการทำให้มันเป็นไฟล์วิดีโอ เดี๋ยวพอมันเป็นไฟล์วิดีโอแล้วเราจะลองไปเปิดดู นะครับ อันนี้ก็ใช้เวลาขึ้นอยู่กับที่เราทำนะ ว่าเราทำยาวแค่ไหนนะครับ ทีนี้เราจะเห็นว่ามันจะมีเป็นช็อตเป็นช็อตเนี่ยเราสามารถสร้างเป็นฉากเป็นเรื่องเลยก็ได้นะครับ เป็นฉากเป็นเรื่องเลยก็ได้ เช่นเราทำฉากนี้เสร็จปุ๊บ เราก็ไปทำฉากใหม่แล้วมันจะกลายเป็นวิดีโอต่อไปเรื่อยๆใช่ไหม เราก็เอาวิดีโอที่เราทำเป็นฉากเป็นฉากเนี่ยมาทำการต่อกันเข้าในโปรแกรมตัดต่อวิดีโออีกรอบนึงนะครับมันจะทำให้เป็นเรื่องเป็นราวออกมา อ่ะอันนี้คือลักษณะการสร้างการ์ตูนด้วย plotagon นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้พอมันแพ็กเกจเสร็จเราจะเห็นว่ามันเป็นนามสกุล MP4 ใช่ไหม MP4 นะครับ ทีนี้เราจะเอาไว้ตรงไหนอ่ะ เราจะแชร์เลยไหมนะครับ ถ้าจะเอาลง YouTube ก็กดตรงนี้เลย นะครับ หรือจะแชร์ให้เพื่อนดูแบบเนี้ยนะครับ หรือจะบันทึกลงเครื่องก็เลือกคัดลอกไปที่นะครับ กดเข้าไปตรงนี้อันนี้ผมจะบันทึกลงเครื่อง ก็เลือกที่จัดเก็บครับ จะเอาไว้ในพื้นที่ มือถือก็เลือกพื้นที่ภายในนะครับ จะเอาไว้ตรงไหนอ่ะ ผมจะเอาวางไว้ใน โฟลเดอร์ดาวน์โหลดก็แล้วกันนะครับ โฟลเดอร์นี้ จากนั้นก็กดวางครับป้าบเข้าไป เนี่ยวิดีโอก็มาแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราไปที่โฟลเดอร์วิดีโอครับ โฟลเดอร์เข้าไปที่ตัวจัดการไฟล์ครับทีนี้นี่ตัวนี้นะ กดเข้าไป ทีนี้ผมวางลงในโฟลเดอร์วิดีโอใช่ไหม นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะ เอาลองไปกดที่วิดีโอดิ มีวิดีโอโผล่มาไหม นะครับวิดีโอที่ผมสร้างเมื่อสักครู่นี้ลองดูนะ ปั๊บ
อันนี้จะลองอัดนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาเยี่ยมชมเว็บสอน ออนไลน์นะครับ หรือ YouTube ช่องสอนออนไลน์เนาะ โอ้ช่องสอนออนไลน์นี่เขาสอนดีนะ เขาสอนให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องการซ่อมมือถือการซ่อมโน้ตบุ๊กท่านไหนเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ เนี่ย หลังจากเราอัดเสร็จก็กดตัวนี้ครับเนี่ยการ์ตูนก็ยังพูดไปกับผมนะตอนนี้
อันนี้เราจะเห็นว่ามันพูดมันไม่เห็นฉากนะ
กดหยุด
แต่ว่าที่จริง เดี๋ยวทีนี้ พอเสร็จจากตัวนี้นะครับ เราก็นำไปตัดต่อหรือเอาไปอะไรกันต่อก็ได้นะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นแนวทางเนาะสำหรับท่านไหนที่ ใช้โปรแกรม plotagon นะครับ เพื่อเป็นการสร้างการ์ตูนนะครับ ก็ลองเอาไปเล่นดูครับ ซึ่งมันประยุกต์ใช้ได้หลายอย่างนะครับ เราอาจจะทำเป็นสื่อการเรียนการสอน หรือเอาไปประยุกต์ใช้ทำเป็นคลิปช็อตเด็ดๆ ลงไปใน YouTube ก็ได้นะครับสำหรับท่านไหนที่เป็น ยูทูบเบอร์นะ โอเคครับ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวหาความรู้ดีๆมาฝากเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ